มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน การตอบสนองไวรัส X ในตัวอย่างเลือดของไฮเบอร์ตันนั้น มีมากกว่าไวรัสอื่นถึง สอง เท่าเลย การตอบสนองดังกล่าว ครอบงำร่างกายของไฮเบอร์ตันอย่างรวดเร็ว แล้ววันหนึ่งไวรัส X ก็จะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ไฮเบอร์ตันมี นี่ที่รัก นายคิดถึงฉันไหม นี่คืออะไรเหรอครับ ซากศพของทหารหน่วยรบพิเศษที่เสียชีวิตจากอาวุธชีวภาพชนิดใหม่ ที่พัฒนาโดยองค์กรของพวกไทป์น่ะเลยไม่อยากจะสูญเปล่า เพื่อวัตถุประสงค์ในการวิจัย เลือดเกือบทั้งหมดนี้ถูกดูดออกมาจากร่างกายของพวกเขา แล้วทิ้งพวกเขาเอาไว้ให้เหมือนกับมัมมี่ หากเป็นทีมของเราที่ดำเนินการภารกิจนี้ บางทีนายอาจกำลังศึกษาตัวอย่างเลือดของฉันอยู่ เรื่องแบบนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นหรอกครับ เพราะว่าผมจะสูญเสียการตัดสินใจ อ๋อ นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของนาย ฉันจะไม่รบกวนนายอีกต่อไปแล้วล่ะ ด้วยตัวอย่างเลือดพวกนี้แล้ว ฉันสามารถขุดเจาะหาวิธี รู้องค์ประกอบยาตัวใหม่ของพวกไทป์ได้แน่นอน นั่นใครนะ ก็คุณกลับมาแล้ว อ๋อ ฉันขอให้ใครสักคนส่งตัวอย่างเลือดมาให้นาย ไม่ใช่ขอให้นายทำวิจัยทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะ ผมก็แค่อยากจะหาทางแก้ไขให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ กลับไปพักผ่อน เออครับพันเอก นี่มันจังหวะตายชัดๆ พันเอกอย่ามาอีกเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอ เออไม่มีอะไรครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ห้องสอบสวน พันเอกเบอร์ตัน ถ้าคุณไม่มาหาผม ผมจะส่งรายงานการประเมินไปให้ผู้บังคับบัญชาของผม โดยระบุว่า คุณไม่เหมาะสมที่จะสู้รบชั่วคราว คุณจะไม่เขียนรายงานนั้นพลเอกชีถี ผมก็แค่ทำการซักถามคุณ ตามปกติไม่ได้ทรมานสมอง ทำไมคุณถึงได้ขัดขืนมากขนาดนั้นด้วยล่ะครับ คุณไม่สามารถเข้าถึงสมองของผมได้ ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถซักถามผมได้ ไม่ว่าผมจะมาหรือไม่มาก็ไม่มีความหมาย อ๋อ ก็เพราะแบบนั้นไง เราจึงสื่อสารกันด้วยวิธีที่เรียบง่ายที่สุด พันเอกเบอร์ตัน หนึ่งคำถามและหนึ่งคำตอบ หากผมถามคำถามที่คุณไม่ต้องการจะตอบ คุณก็สามารถอยู่เงียบๆได้เลย ผมจะไม่บอกคำตอบที่แท้จริงให้คุณทราบอย่างแน่นอน คุณจะทำเพราะว่าคุณไม่สนใจที่จะโกหก ผมขอเข้าเรื่องเลยละกัน วันนี้คุณยังมีความกล้าหาญอยู่หรือเปล่า ท่านพันเอกได้โปรดตอบผมด้วย ท่านเป็นคนบอกเองว่า ผมสามารถนั่งเงียบได้ ไม่มีใครเข้าสู่สมองของคุณได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไม่อยากพูดออกมา มันจะยังคงเป็นความลับตลอดไป แต่คุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณรู้วิธีจัดการกับความกลัวในใจของคุณจริงๆเนอะ เมื่อฉันเห็นเขานอนจมอยู่ในกองเลือด โดยแทบไม่หายใจและหัวใจหยุดเต้น ฉันคิดว่าเขาจะตายไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ถ้าเขาไม่อยู่ในสายตาของฉัน ฉันก็คงเริ่มกลัวแล้วล่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับ แล้วเจจะรีบมาสานต่อเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย